สุขสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนจ้าพบพ้อกันแล้วพี่น้องยามสายๆกำลังสิไปเอาปลาไปฝากอัมมารากากีพี่น้องมาเบิ่งนำกันละปลาสิมีจักขีดจักโลจักหยังจ้านี่พี่น้องเฮาก็ซื้อตาสั่งมาเมื่อวานไปในเมืองไปซื้อตาสั่งมาไว้สำหรับเพื่อนเฮาอันนี้เฮาก็สิสั่งปลานางขายก่อนเพราะว่ามีคนติดต่อมาไอ้สองโล
สองโลสาม
สองโลเท่าไหร่สองโลสามขีดบ่
มันซีมันซีครึ่งมันอันนั้นเท่าไหร่
สองโลสองโลสาม
สองสองสองโลสองสองโลสาม
เอาสองโลสองก็พอให้เรานะเราซื้อดู
สองรถสอง
สองโลสองกะ
สามแล้วมันทำให้เราสองโลสอง
สี่ สี่ร้อย
อ่ะนี่ก็สี่ห้าได้
สองขีดต่อขีดหนึ่ง
ฮะ
สองขีดต่อขีดหนึ่ง
จักโลอ่ะเบิ่งดีๆ
ขีดขีดหนึ่ง
สองโลสอง
สองโล
แทนที่จะขีดยาวไปดูเนาะมันจะขีดเข้าใจ
อ่าอันนี้คือปลานางเนาะพี่น้องโลละสองร้อยบาทจ้า
ถ้ามันสามขีดมันยังได้ครึ่งโลเลยค่ะ
โอ้ยตัวนี้โลครึ่งพอด้วยตัวบงเสาเองนะ
เราเอาไปสองเอาไปเบิด
ให้เราตัวเดียวก็ได้ให้เราสองตัวเราเอาเบิร์ดแล้วว่าแล้วแต่
เอาไปดูแหละ
พอแล้วสบายเห็นยัง
เนี่ย
น้อย
โอ้เอาไปดูแลใส่ตรงกัน
กันลดราคาให้เราตัวน้อยนะราคามันก็ได้
สองโลสองโลหนึ่งขีดหมดสองละสองโลหนึ่ง
เราบ่มีซิ่งบ่ใช่อาซิน
เราก็ไปเติมติดอยู่กับเราอีกคือเก่าแล้ว
เออเขาไปติดคือเก่าแล้วเขาก็ไปติดคือเก่า
พี่น้องเราจะเอาปลาไปขายนี่โลละสองร้อยนะจ้าสองโลกับสี่ร้อยเป็นปลานางพี่น้องใส่อะไรปลาตองมาโซ่สั่งมึงด้วย
ของเอามาละ
จะไปผักเจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตเพิ่น
โอ้ เอาใส่ถุงดีกว่า
ป้าพี่ดอก
สามโลครึ่ง
สามโลครึ่งพุ่นน่ะป้ากันขายกาได้สามร้อยกว่าบาท
เอ้ย
แต่ว่าสับไปฝาก
หาถุงมาใส่ดิ
สับไปฝากเพื่อนสาวอมรากากีจ้าค่าเหยื่อปลาเพิ่นแต่ปกติก็ไปฝากตลอดแหละเนี่ยยังปลาละปลาตองนี่มันแค่โลละร้อยเองพี่น้องมูลค่าแค่สามร้อยมูลค่ากะ
เดี๋ยวนี้
เอาใส่ได้ไหม
สามร้อยกว่าบาทกับสำหรับเฮากับเป็นค่าแรงขั้นต่ำอยู่ก็แพงอยู่ได้สามร้อยห้าสิบประมาณนี้แหละก็ไปให้หมูเคยเอาปลาไอ้เครื่องโลละสองร้อยสี่สิบก็เคยเอาไปให้แล้วพี่น้องสองสามโลเคยเอาไปให้ละปลาใหญ่ปลาราคาแพงเคยเอาไปให้ละจ้าปลาหน้าเคยเอาไปให้ละจ้า
เอาไปจ้ะ
ฟังแล้ว
แต่วันนี้สับปลาตองไปให้ท่อแม่เพิ่นมักกินอันนี้มักกินลาบบ่แม่นมักกินส้ม <laughs> เพิ่นมักกินห่อส้มนี่ปลาถ้าสับไปขายพี่น้องจะเบิ่งงามแท้ๆปลานางพี่น้องเอ้ยโลละสองร้อยผู้
นางใช้ยากนะ
ปลางาม
โอ้ยเธอหน้าหามาเด้อ
โอ้มันสิอึดมาไหม้นะให้แตงหามาให้
เพิ่นว่าจะให้อีแตงแล้วไปหานั่น
เออมันสิอึดเมียบักหลามันหากินเสมอที่จะเอาปลามาฝากจ้า
อีแดกเยอะเยอะ
มือขึ้นมาดำแท้
ยอมข้ามเฮ้ยเสื้อดำนะเอาไปแล้วแม่นไปให้คนบ่
เอาไปให้น้องเขา
ให้น้อง
ไอ้บักหลา
เออว่าหันกูเอาไปให้ไม่ได้ให้มันบ่
ให้เข้าไปใส่แหละ บ่ได้ลงเรียนบ่
ท่านได้ไปเมื่อวันศุกร์
มันได้เปิดบ่
บ่วันศุกร์นี่
ข่าวงามอยู่
บ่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  บ่ได้ใช้พุ้ยล้ำนะคือป้อมนะ หน้าลุงจันทร์น่ะงามอยู่
อ๋อ เด็กน้อยไปใส่เบิดซะ
มันได้สิล่ะ อีดอยน่ะไปนอนนาน้ำเขาลูกชายลอยกูก็นอนอยู่เทิงเฮือน กลัวถามปลาแดกกินมีอยู่บ่มีพอได้กินอยู่เพิ่นว่ะ
อยากอยากอยากได้ปลาแดก
เออ มา
มีปลาแดกบ่
เอามาให้กินเลยเถอะนะสิมีตะยัง
<laughs> เอาปลามาให้ละสาวพี่น้อง น้องอีแม่
เถอะนะน่ะมาให้เด้อปลาแดกนะ
จ้า
หาน้ำไม้
ปีนี้มันได้ปลาแดกบ่หลาย
หาน้ำไม้พอ
เพราะช่วงนั้นเด้มันลงคลองบ่ได้ช่วงโควิดนั่น
เออเออเออก็แม่นั่นแหละ
ก็เลยได้ปลาแดกบ่หลาย แต่ปลาแดกปลุกเถียงบ่มันเขาบ่ให้ลงคลองเด้ช่วงนั้นนะ
อืม
เราให้ลงก็บ่อึดดอก
ก็แม่นั่นแหละแต่เก่าไปเอาน้ำข้าวมากิน
เขาบ่ให้ลงของเลย พอบ่ออกหน่อไม้ไหลหน่อไม้ไหลไม่บงให้
ก็บอกบ่โทรว่าหามักโหลดบางชามสิมื้อนี่
บ่
มื้อชื่นนี่
บ่
ชมหาหน่อไม้บงมาให้กูกินหน่อยเด้อเออเออหาจะให้อินไปหาลูกมันบ่เฮิมพอได้ อีหยังก็อีแตน
ไอ้แตงน่ะเมียบักหลา
เอ ออีแตนแล้ว
นะหากินเก่ง มาสิอยู่เฮือนแต่ละมื้อนะ ลูกสาวหลาบ่ได้นะ ลูกสาวหรือหลานสาว
ลูกอีดาวเด้
พี่ดามันอยู่ไสเดีย
กรุงเทพ มาสิมาสิ้นเดือนนี่พันว่าบ่มาอีกเลย
เออให้มันอยู่หั่นแหละหาเงินหาทอง
หาตะยังบ่ได้เฮ็ดงาน
หาไปเฮ็ดงานมันอยู่เฮ็ดหยังซะ
อยู่พัวมันเฮ็ด
เสร็จยังกินทำไมนะ
แกง
เอาปลามาฝากเพิ่นไปเนาะ เสื้อสายแม่ก็คือจะเหลือซ้ำนี่แหละมั้งนี่เหรอ
ว่าสตาร์ท
น้องหรือหลาน <laughs> น้องหรือหลาน <laughs> ผู้อื่นก็ไกลแหละเนาะ
ตะกี้กูไปอยู่นะแม่มึง
เออก็นี่แหละจังหวะ
แต่นั่นแหละยังว่าไปแด อันอีตาชุกบอก
อันนี้อยู่บ้านอัมมาลานะพี่น้องบ้านนาห้อยปังพี่น้องทั้งแม่ แม่แม่พลากับบ้านเดียวกันนาห้อยปังเลยแต่มันไปอยู่บ้านปักห้อยบงไปอยู่บ้านบนคูนไปอยู่บ้านผัวเนาะ แต่งงานแล้วก็ไปอยู่เลยเด้อเนาะ
อืม
นางมานะสิฮู้จักผู้ได้ฮู้จักแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
อย่าเฮิงเด้อหน่อไม้บงนะ
เออเดี๋ยวมารอบหน้าจะมาให้ คนติ มาฮอดเทือเราไปอยู่จักคนพี่น้องเอ้ย เจอแต่เฒ่าแม่ ไปอยู่เฮือนจักคน มานางบ่ได้บอกนางมาเลยอะนะ บ่มีไผได้อยู่เฮือนจักคนไผสิเฮ็ดป่าบัดนี้ สวอดไปใส่ซะ
กูจักเมียนักรามเอาลงนะเขาอยู่เถียงเนาะ
เอาลงไปนะเขาเซลอยู่ในเถียงนะ
บ่เจ้าเข้าใช่ไหม
สบายดี
ปลาใหญ่มาให้
เออถือไก่ป่าอยู่
ป่าเห็นได้จังได้ป่า
มันดูของ
ปลาใหญ่มาฝากมากับพ่อให้จักคน
จะเข้าไปใส่เข้าไปโฮมผุนบอกเข้าไปใช่แล้วปล่อยมือนะมัน
เห็นว่าไปเล่นน้ำบ่ ไปเล่นน้ำอยู่นาพองมาอยู่สยนาพอง
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวเขาไปเล่นพายน้ำล้นบ่แม่นนะพายน้ำล้น
โทรหาเขาก็บ่เห็นบอก
จ้ะ ป้ายังอันนี้นะ
ปะตอง
อะไร
ตกกับไอ้กิ๊ดแหละ
เห็ดสมแซ่บคือยังนี่แม่
เออแม่น
เบิดแซ่บได้สมปะตองเห็ดเป็นอยู่บ่ขูดเอาได้ซีดมันน่ะ
เออ
เอาไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วมื้อแรงจัง มาแล่ๆแล้วก็ขูดเอาเนื้อมัน
เข้าไปใช้มัน
แต่ไม่มีใครอยู่จักคน
มีคน
สวอดก็บ่อยู่
ลงนะเขายังอยู่เทียงเนาะ อ๋อลงไปเช้าเนาะ เขายังบ่ได้ไปใช้ชุ่มเด็ก บักสะคอนกับบักบอลนะยังกินเขากูยาก่อนกูลง
เจ้าก็ยังอยู่ในเฮือนนี้
บ่
บ่ เขาจะอยู่บ่ ชุ่มน่ะกระตุ้มล้มเด็กน้อยอยู่แค่คอนนะไปสู่จักเขาว่าเขาไปใจ
บ่
ชวนเขากันไปใช้เด็กน้อยมือก็บ่ได้ไปเลี้ยงงัวไปมันสะคอนไปเลย
ไปมาก่อนจะไปแช่ตู้เย็นไว้ฮะ
เอาไป
มาแรกจะเห็ดห่อสมเด้อ
ไปเบิ่ง
แซ่บก็อยากได้เห็ดห่อสมนะ
อืมสวมปลา
แค่
สมหมูบ่ได้ได้เครื่องบ่ได้แซ่บสมบะตองนะ
ตอง
ไปตาโตนกับลาไปแจ้
แม่น
ไปไปเนาะไปอยู่เงิน
น้องเออเอาปลามาคือบ่พ่ออะไรปลาก็นักนักใส่กระสอบมาใส่ถุงมันก็ขาดน้อง มาบ่พอคนก็แซ่ปลาไปถ่าแต่ได้ข่าวเพิ่นไปเล่นน้ำ เดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อนไปเล่นน้ำเดี๋ยวสายสิได้ตามไปพี่น้องเอ้ย นี่แหละจ้ะ ปลากาตัวบากง่ายหยัดเข้าตู้ก็สิบ่ลมปลาสามโลให้เนาะพี่น้อง เอามาฝากเพื่อนสาว มาให้แม่เฮ็ดห่อส้มกินแม่เรามักกินห่อส้ม แม่เราบ่ค่อยกินเนื้อสัตว์ใหญ่ เนื้อปลายังบ่กินเลยแม่นะกินแต่ผักกินแต่ขนม ถ้าสิตามไปเบิ่งว่าพวกเพิ่นอยู่ไสพี่น้องพี่น้องเอาปลามาฝากพ่อยังได้อยากมาตามหาหอบทีบหอบแดนนี่ ขับรถตามหาอำมาลากากีโอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเพิ่นมาหาหน่อไม้อยู่ลำถอกลำธารน้ำสวยอยู่ไสบัดนี้เหรอ
โพดโพ
เฮาบ่เคยมาจากทางใด พากันเลาะตามหาอยู่นี่พี่น้อง
ไม่มีสัญญาณตอบรับเลยแชทหานางก็ยังบ่ตอบอยู่เลย
ตายแล้วสิมาค้างอยู่นี่บ่ฮู้
แหน่กะยาแล้วเฮามีข้าวมีปีกไก่อยู่
เออบ่เฮาก็นั่งปิกนิกกันนี่แล้วแหละสามคนเฮา
น้ำเราก็มีน้ำแข็งน้ำแข็งแล้วก็
มีหมดทุกอย่างสวัสดีค่
นี่ท่า
แล้วก็นั่งกินอยู่นี้ข้าวเราก็ถือมาไม่แค่นะ
ะ ตามหาเธอเมื่อไหร่ซิมานั่งปู่ติ๊กมิกิบตรงนี้ละค่ะ
ไม่ต้องปูแล้วค่ะเดินเลย
คือเย็นดีแท้เนาะ
โอ้
ค่ะ
นี่ก็มีทุ่งนาด้วยนะ
เอามาละเอ้ยจอยบอกแน่
เขาเขาเจ้าดัดสุกเลยนะเฮ้ย
นางบอกว่าต้องเดินลง
เดินไปทางไหนล่ะบ่รู้จักทางเดินไปก็จักสิไปทางใดถึง
แสดงว่าไกลเติบด้วยให้เขาจอดรถไว้นี่นะ
ถ้าเขาไปถามจอดนะ จอดรถอยู่ทางเพื่อนท่าน
จะว่ารถมันบ่จะไปเบิ่งอยู่เด้อนะ
เนาะ
พี่น้อง เอาปลามาให้กระสวดฮอดจาดน้ำตกพี่จ้า สวยแล้วสู่ไปตาเล่นได้ น้ำไปตาเล่นนะ
แฟนได้ก็ไม่เห็นนะ
เปิดสีน้ำโตพ่อเอาปลามาให้กะเอ้าพี่น้อง
ทีมจ้า
เห็ดสมนะปะ อันนี้คุณจะมาว่ายน้ำเหรอคะ
โอ้ยซื้อซื้อยามา เฮ้ยมันพอฮักว่ะนี่
หาครัวฝัด
สวัสดีค่ะก็ไม่ไม่นั่นอยู่นะเนาะก็ถือว่า
เขาให้มาเล่นน้ำเขาไม่ได้ให้มาผิวต้นไม้จ้ะ
นี่เหรอมีใช่ไหม
ตามมาพ่ออยู่พี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งในสุดลงเล่นน้ำ ก็ใส่บิกินี่สิหนู
ไปใส่ให้มันเหมือนเพื่อนเลย
รองเท้าผ้าใบยอมแล้วแหละ
ไปเร็วๆ ไม่ให้เล่นด้วย รู้อยู่ว่ามาเล่นน้ำไม่รู้จักเตรียมใส่เสื้อ
เออ ไม่มีข้าวอ่ะ
หล่อนเหมือนกันนั่นแหละ
แต่ว่า
ว่าให้ฉันมีชุดว่ายน้ำที่เตรียมมาเรียบร้อยค่ะ
งงบริษัท แต่ถึงนั่นเหรอ
ของฉันจะเกี่ยวเธอค่ะ
แต่ว่ามาห่อนแล้วหิวข้าวก็กินข้าว
เบิ่งมาเล่นน้ำจบเจือเบิ่ง โฟกัสรองเท้าก่อน
เอามันกันลื่นนะคะ
แบรนด์อะไรคะ
กันลื่นนะคะ
แบรนด์อะไรคะ
ก็ไม่รู้ว่ายี่ห้อยังค่ะแต่หูแต่ว่ามาจากนอกค่ะ
นี่
นอกบ้าน
ใส่รองเท้า
นอกบ้าน
คนอื่นเขาใส่รองเท้าแบรนด์เนมเดินบนห้างนะจ๊ะ แต่อัมมาลาสวยและรวยมากใส่รองเท้าแบรนด์เนม
งานลงหันเอามาละ
เดินบนแม่น้ำจ้ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยว้าย
ฮะเขาเฮ็ดโฮมมึงอย่าไปเฮ็ดมันหักนะเดี๋ยวกูเคลียร์ไม่งานนี่ออกก่อน
ว้าย เฮ้ยไปลงบอลผมจะเป็นตะเล่น
ฉันหูช้างมาแหละเนาะป่านนี้ฉันไม่แคร์แล้ว
สวยนะ
ฉันยังไม่อยากเล่นอยู่ฉันยังไม่อยากเปียกฉันอยากกินเรากินข้าวก่อน
ไม่ได้มีเสื้อผ้ามาเลยฉันน่ะ กระเทยตีกันแล้วพี่น้อง ตีกันแยกผู้ซ้ายแล้วสิตีกันหรือสิตับแตกแล้วด่าเหรอ เหรอสุตีกันหรือสุเซิร์กกันเนี่ย อ้ายอ้ายอ้ายสู พอเบาเบาเบาสู เราเบิ่งบรรยากาศ งามนะ อ้ายอ้ายอ้าย อ้าย นางแน่มาก นางไม่กลัวว่าจะมีหงมีหิน เออเป็นตะเล็ดนะสู นางนะบอลูนะไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามา
สนุกจังเลยอะ ได้ผ้าถุงมาแล้วค่ะ ผ้าถุงหลุดค่ะ ผ้าถุงหลุด
บรรยากาศจ้ะพี่น้อง
ใส่ชุดบิกินี่มีอยู่ ยังไม่เติมเติมหมดแล้ว
น้ำเป็นตะเล็นแห้งพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีขนาด
สวยมากเลยอะ
โอ้ย อ่ะหนูหนูไม่ใส่บิกินี่เหรอลูก
ไม่มีบิกินี่ไง
มีแต่บิกิน่าหมอ
เออ อย่างนี้แหละ เหมาะที่สุดมันกลางคนกลางป่า
จ้า
มาแล้ว
อ่ะพี่น้องจ้าไปเล่นหน้าหลักขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่เด้อจ้าฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์จะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยเด้อ สวัสดีจ้า เอาปลามาฝากก็ได้ตามมาจนฮอดหวยฮอดห้องพี่น้องเอ้ยหาตัวบ่พ่อ
เฮ้ย ไม่ใช่เอามาลาบกินดู
หายน้ำชามาด้วย
ปลาเพิ่นเอาอุปกรณ์มาปลาตั้งแต่สามสี่โล
แม่นบอก
สวัสดีจ้า มาเล่นน้ำน้ำกันเด้อจ้า
อารมณ์ทำวันบ่
ว้ายน้ำตาลก็มาบ่ ว้ายมัน